ใหม่อีกแล้วนะครับ ตอนเช้านี้ร้อนไม่รู้จะไปไหน ก็เลยทำกับข้าวกินเองอยู่ ครัว แล้ว บ้าน น่าจะ ใช้ตามทั่วไปแต่ มันไม่ค่อยได้กิน กับข้าว แกง ยำ โบราณ ร้อน
ไปเราก็ไม่ต้องเอาไฟแรงเนาะ ไฟแรงมันจะอ่อนเกินไป จากนั้นเราก็เอาเครื่องแกงลงไปเลย อากาศที่ย่างกุ้งนี่ร้อนไม่เหมือนที่กรุงเทพ พอหมูเริ่มได้ที่แล้วก็เอากะทิใส่ลงไปคนให้มัน เข้ากับหมู พอคลุกเคล้าให้มันกะทิมันซึมเข้าไปในเนื้อหมูสักหน่อยนึงแล้วจากนั้นค่อยเติมหางกะทิแล้วก็เติมน้ำลงไปรอให้เดือดอีกทีนึง ผักบุ้งอ่ะ ส่วนผักบุ้งเราจะใช้เป็นผักบุ้งจีนนะฮะ มีผักบุ้งเป็นก้านผักบุ้งไทยอย่างเงี้ยมันก้านมันใหญ่เวลาเคี้ยวมันลำบากแล้วฝ่ามัน ฝ่ามันจะนิ่มอ่ะมันต้องใช้เวลาในการต้มมานาน ผักบุ้งเงี้ยเราก็หั่นมันชิ้นเล็กๆ ปั๊บๆหนึ่งอ่ะ เราก็เอาขึ้นได้แล้วถ้าลงผักบุ้งลงไปอ่ะแล้วมันจะมีเคี้ยวมันจะกรอบมันจะอะไร เดี๋ยวเริ่มเลย เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักพักนะ มาครับพอน้ำเริ่มเดือดแล้วก็ใบมะกรูดลงไป ในต่างประเทศนี่ลูกมะกรูดหายาก มีใบมะกรูดใช้แทนพอให้มีกลิ่น ให้มีรสชาติขึ้นมาฮะ มันก็จะคล้ายๆกันมันจะออกแต่มันจะไม่อร่อยเท่ากับลูกมะกรูดที่มันจะมีผิวมีน้ำลงไปผสม นี่ก็ให้พอมีกลิ่นของมะกรูดลงไป รอให้เดือดสักแป๊บนึง เติมเกลือลงไปหน่อยฮะ นี่เป็นน้ำมะขามเปียก อะไร กินก็รู้สึกออกเปรี้ยวๆฮะ ตาลปี๊บเราไม่มีนะเนี่ย เราลอง ใช้น้ำตาลทรายแทนนะ แต่รสชาติมันก็ไม่อร่อยสู้เท่ากับน้ำตาลปี๊บนะฮะ น้ำตาลปี๊บมันเป็นน้ำตาลจากมะพร้าวประมาณเนี้ย รสชาติมันจะหอมมันจะ เวลากินมันจะนุ่มลิ้นมากกว่า แต่ถ้าบ้านไหนที่ไม่มีเราก็เอาน้ำตาลทรายทดแทนได้ โอ้ย ผมเห็นบางที่เขาใส่น้ำปลาร้าลงไปด้วยฮะ น่าจะใส่ให้มันนัวหรืออะไรประมาณเนี้ยบางเจ้าเขาใส่อะแต่เราเราเราไม่ใส่เราเน้นแบบครัวไทยๆใส่น้ำมะขามเปียกอย่างเดียว ตอนนี้ดูจะคล้ายๆกับแกงเผ็ดฮะแกงเผ็ดหมูแกงเผ็ดเป็ดอะไรประมาณเนี้ย มันจะต่างกันตรงที่เราผักบุ้งอ่ะ ผมผมว่าผมว่าจุด ประสงค์หลักๆก็คือถ้าไม่ใส่ผักบุ้งไปมันก็จะเป็นแกงเผ็ด แกงเผ็ดหมูอะไรประมาณเนี้ย แต่ถ้าเราเอาผักบุ้งเติมเข้าไปมันก็กลายเป็นแกงเทโพ คนที่คิดนี่ เข้าใจคิดนะฮะ กว่าเขาจะคิดเมนูแต่ละเมนูได้ออกมาเนี่ย ผมว่าเขาต้องชิมแล้วชิมอีกชิมแล้วชิมอีกกว่าจะเออ เอาอะไรปรุงเอาอะไรแต่งลงไปอะไรประมาณเนี้ยให้มันมีส่วนผสมให้เข้ากัน ออกมาให้มันลงตัวประมาณเนี้ย นี่ฮะผักบุ้งผักบุ้งเราก็สวนเราเองไง เราปลูกไว้ มีร่องน้ำมีสวนมีพืชผักสวนครัว ผักที่เราหาปลูกกินง่ายๆอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงนี้ยิ่งออกไปข้างนอกไม่ได้ตลาดปิดโควิดทำให้เดือดร้อนหมดเลยเนี่ย รัฐบาลก็ช่วยอะไรไม่ได้เนี่ยเราต้องช่วยเหลือตัวกันเอง กินอะไรก็ลำบาก มาอยู่ที่นี่ไม่เหมือนที่เมืองไทยจะกินอะไรก็ ออกไปปากซอยออกไปห้าง ซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีของขายครบ ที่นี่ฝ่ายจะได้ครบเราเดินกันซื้อกัน สามสี่ ห้างอ่ะ ฝ่ายจะได้ของครบแต่ละมื้อแต่ละอย่างอ่ะ เดือดร้อนเงินเดือนยิ่งโดนโดนลดอีกเนี่ย ไม่ไหว ทำงานให้เต็มที่กลับมาลดเงินเดือนเนี่ย อ่ะอันนี้ก็รอให้ผักบุ้งมันเริ่มงวดกับน้ำนิดหน่อย เริ่มได้ที่แล้ว ผักบุ้งมันไม่แดง
ต้องต้มไปสักพักหนึ่ง
มันมันนิ่มไป ที่เขาทำกินเขาจะค้างไว้คืนหนึ่ง เป็นในคลิปบางคลิปบอกทำแล้วต้องค้างไว้คืนหนึ่ง ขอให้น้ำมัน น้ำพวกน้ำแกงพวกอะไรอย่างเงี้ยมันซึมเข้าไปในผักบุ้ง งั้นเรารอให้
อ่าครับ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่ เป็นไงครับหน้าตาน่ากินไหม มา เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันนะครับ ครับ
มาครับมาเรามากินข้าวกัน
ปัญญาอ่อนเปล่า
ครับ นี่ครับแม่เป็นไงบ้างครับแม่ นี่ นี่ครับ
หุงข้าวเยอะไหม
มา มากินกันครับ อืม อ อร่อยครับ อร่อย รสชาติยังเหมือนเดิมครับ เหมือนที่ตอนที่ยายทำให้กินตอนเด็กๆครับ กับข้าวไทยอ่ะ ว่าจะลองกินวันไหนเมนูไหน กินมันก็อร่อยฮะ มันเป็นแบบที่คนคนที่เขาคิดค้นขึ้นมาเนี่ย ผมว่าเขา นั่นนะฮะ มันต้องมีเครื่องปรุงนู่นปรุงนี่ในการผสมยังไงเขาคิดออกมา มา สักคำครับ อืม อร่อยครับ อืม โอเค งั้นเราขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ